คลิปนี้จะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวนารีคงวอนที่อยู่ไม่ไกลจากโซล ซึ่งช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสีแบบนี้มีดอกไม้สวยเยอะเลย สวนกว้างมาก ส่วนตัวเนี่ยชอบหญ้าชมพูมาก เหมือนขนมสายไหมฟูฟ่องบนปุยเมฆ แต่หญ้าชมพูนี้เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศนะคะ ที่เกาหลีเนี่ยก็เริ่มมีการถอนทิ้งบางส่วน และคาดว่าจะไม่มีการปลูกเพิ่มอีก นอกจากนี้ยังมีหญ้าสีแดงก้อนกลมๆที่เรียกว่าโคเชีย ก็สวยมากๆเลยค่ะ แนะนำให้ไปตั้งแต่ตอน เก้าโมงเช้า ไม่งั้นคนเยอะมากๆ อย่างในคลิปเนี่ยไอรินไปถึงตอน เก้าโมงกว่าๆ ที่จอดรถก็เหลือน้อยแล้วค่ะ ค่าเข้า สี่พัน วอนคุ้มค่ามากๆ ส่วนวิธีการเดินทางก็นั่งรถไฟสายหนึ่งไปที่สถานียางจู ออกทางออกที่สอง แล้วให้ขึ้นรถบัสสาย แปดสิบ น่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสาม นาที ก็จะถึงนารีคงวอนแล้วค่ะ ส่วนตัวเนี่ยชอบดอกเดซี่สีขาวๆ หรือจะเป็นทุ่งดอกคอสมอสสีชมพู หรือจะเป็นดอกคล้ายหงอนไก่สีแดงสด และสุดท้ายก็คือดอกแอสเทอร์สีม่วงแสนสวยค่ะ